ขนมไทยได้รับความนิยมในทุกๆตลาดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำให้วุ้นใบเตยธรรมดาธรรมดากรอบขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ทำรูปลักษณ์ให้ดูน่ารับประทานมากขึ้น รวมถึงจะนำมาผสมกับสาคูอร่อยๆ ที่วันนี้จะมีทริคมาบอกนะคะ ว่าต้มสาคูยังไงให้นุ่มไม่แข็งเป็นไต และเมื่อมาประกอบร่างกันแล้ว จะกลายเป็นวุ้นกรอบใบเตย สาคูน้ำกะทิสด ซึ่งรับรองได้เลยว่าทำขายตลาดไหนก็ต้องได้รับความนิยมอย่างแน่นอน หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นขนมจัดเบรกหรือเอาไปทำบุญตามงานบุญต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ
หอมกลิ่นกะทิแล้วก็ใบเตยมากครับตัววุ้นเวลาเรากัดลงไปเนี่ยกลิ่นใบเตยตีขึ้นมาเลยครับแล้วก็ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปครับกำลังดีครับและยิ่งกินคู่กันกับน้ำกะทิสูตรนี้นะอร่อยมากครับเพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาตัดใบเตยเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นใบเตยที่เราปลูกไว้เองนะครับเราก็ตัดใบเตยให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะครับพอตัดใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนครับก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับผงวุ้นครับน้ำตาลทรายสำหรับตัวน้ำตาลทรายเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกเอาไว้ใส่ในตัววุ้นนะครับและอีกส่วนหนึ่งเราจะไปใส่ในน้ำกะทิครับน้ำตาลมะพร้าวเกลือสมุทรเม็ดสาคูหัวกะทิหางกะทิแล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับสำหรับน้ำเปล่าเราก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็จะใช้ในการทำวุ้นและอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้ทำน้ำใบเตยเข้มข้นนะครับแล้วก็ใบเตยสดครับหลังจากที่เราตัดใบเตยมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาหั่นใบเตยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับที่เราต้องหั่นใบเตยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายในการปั่นครับจัดเรียงใบเตยอย่างนี้นะครับแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ได้เลยครับ พอหั่นใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำน้ำใบเตยเข้มข้นกันเลยครับเราก็จะนำใบเตยที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับมาใส่ในโถปั่นอย่างนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำสะอาดตามลงไปครับสำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับและถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับพอเราใส่น้ำลงไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ทำการปั่นได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมากรองเอาเศษใบเตยออกนะครับ สำหรับวิธีการกรองนะครับเราจะใช้กระชอนแล้วก็ผ้าขาวบางรองนะครับพอเสร็จแล้วเราจะรวบขึ้นมาครับและเราก็จะบีบคั้นเอาน้ำใบเตยออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับน้ำใบเตยเข้มข้นของเราครับเดี๋ยวเรามาทำวุ้นกันต่อเลยนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำลงไปในหม้อครับ ตามด้วยผงวุ้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้พายครับคนให้วุ้นละลายไปทั่วเลยนะครับ พอวุ้นละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแช่วุ้นทิ้งไว้ประมาณห้านาทีครับพอเราแช่วุ้นครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเรามาเทสดูกันครับว่าตัววุ้นของเราอิ่มน้ำแล้วหรือยังนะครับวิธีการก็คือเราจะใช้ทัพพีเนี่ยครับคนวุ้นขึ้นมาครับแล้วก็ตักขึ้นมานะครับให้สังเกตดูนะครับตรงตัวทัพพีเนี่ยจะไม่มีเม็ดวุ้นติดอยู่นะครับถ้าเกิดอย่างนี้คือเม็ดวุ้นของเราอิ่มตัวแล้วครับให้เรานำวุ้นที่แช่น้ำไว้นะครับมาตั้งไฟได้เลยครับเราจะใช้ไฟกลางในการตั้งนะครับและเราก็จะหมั่นคนเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราไม่คนเนี่ยเดี๋ยวตัววุ้นด้านล่างมันจะไหม้ได้นะครับเราก็จะคนวุ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราต้มวุ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับจนน้ำเริ่มเดือดประมาณนี้นะครับต่อไปให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำใบเตยเข้มข้นครับ เทลงไปได้เลยครับ แต่ว่าเราจะกรองด้วยกระชอนตาถี่อีกรอบนึงนะครับ เพื่อเราจะกรองเอาเศษที่มันตกค้างอยู่ข้างในนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันครับ พอคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตัวน้ำใบเตยที่เรานำลงไปต้มด้วยมันจะมีฟองนะครับ เราก็ช้อนฟองออกมาครับ พยายามช้อนฟองออกมาให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ อันนี้เรายังใช้ไฟกลางอยู่นะครับ ช้อนฟองไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราช้อนฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำวุ้นมาเทใส่ถาดกันครับ แต่ว่าก่อนเทใส่ถาดนะครับ เราก็จะใช้กระชอนตาถี่นะครับ มากรองอีกรอบหนึ่งครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็จะพักให้ตัววุ้นของเราเย็นตัวลงนะครับเรามาต้มสาคูกันต่อเลยนะครับให้น้ำเดือดประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้ครับ นำลงไปต้มได้เลยครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ เราจะนำเม็ดสาคูมาล้างผ่านน้ำนะครับ ที่เราต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการล้างเอาแป้งส่วนเกินออกนะครับ ล้างผ่านน้ำอย่างนี้เลยครับ ใช้มือคนๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วต่อไปเราก็นำสาคูไปต้มได้เลยครับ พอเรานำเม็ดสาคูไปล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็นำลงไปต้มได้เลยครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายคนครับ พอเราต้มสาคูจนน้ำเดือดประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราปิดแก๊สได้เลยครับ หลังจากที่เราปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำฝามาปิดอบไว้ครับ อบทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เรามาทำน้ำกะทิกันต่อเลยนะครับ อันดับแรกครับ เราจะนำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เทใส่หม้อก่อนครับ อันนี้เราใช้เป็นแบบเหลวนะครับ ตามด้วยหัวกะทิอีก สองถึงสาม ช้อนใส่ลงไปได้เลยนะครับ น้ำตาลทรายครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ พอคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยดอกเกลือครับ หรือเกลือสมุทรนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ คนให้ละลายได้เลยนะครับ ที่เราทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ตั้งกะทิให้มันเดือดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งกะทิให้มันเดือดเนี่ย เดี๋ยวกะทิมันจะแตกมันแล้วก็จะแยกชั้นได้ครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามด้วยหัวกะทิส่วนที่เหลือครับ แล้วก็หางกะทิครับ แล้วเราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ ให้เรานำกะทิที่เราคนส่วนผสมทุกอย่างเมื่อกี้นะครับนำมาตั้งไฟครับ เราจะใช้ไฟกลางนะครับ เคี่ยวไฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เราจะตั้งแค่พอร้อนนะครับ สังเกตยังไงว่าพอร้อนครับ ให้สังเกตขอบด้านข้างตรงนี้ครับ จะเริ่มมีฟองขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเริ่มมีฟองขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งครับ พอฟองเริ่มหนาแน่นมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นสาคูที่เราแช่ทิ้งไว้เมื่อกี้ครับนำมาเทใส่กระชอนอย่างนี้ได้เลยนะครับ เราจะล้างเอาเมือกออกนะครับ ขั้นตอนนี้ร้อนอยู่นะครับ พอเราล้างเอาเมือกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำสาคูเทใส่ถ้วยพักไว้ก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะมาตัดวุ้นกันนะครับ วิธีการนะครับ เราจะใช้มีดปลายแหลมอย่างนี้ครับ มาซ้อตามขอบอย่างนี้นะครับ นี่จะเป็นตัววุ้นที่เซตตัวแล้วนะครับ เราซ้อขอบอย่างนี้ไปครับ เราจะซ้อทั้งสี่มุมเลยนะครับ เราก็จะตัดตัววุ้นให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการเลยนะครับ พอเรากรีดฝั่งแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมากรีดอีกฝั่งหนึ่งครับ ทำให้เป็นลูกเต๋าได้เลยนะครับ พอเรากรีดวุ้นสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราใช้ไม้พายแบนๆอย่างนี้นะครับมาแซะตัววุ้นออกได้เลยครับนี่ครับ แล้วเราก็จะนำวุ้นกรอบมาพักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่น้ำใบเตยเข้มข้นนะครับสีก็จะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สีเขียวลงไปช่วยครับซึ่งเราแนะนำว่าไม่ให้ใช้เป็นแบบน้ำนะครับเราจะใช้เป็นแบบผงอย่างนี้แทนนะครับวิธีการก็ไม่ยุ่งยากครับเราก็จะเอาสีมาผสมกับน้ำเล็กน้อยนะครับใส่น้ำลงไปครับตามด้วยสีผสมอาหารแบบผงนะครับ ที่ผมแนะนำให้ใช้แบบผงนะครับเพราะว่าสีผสมอาหารแบบผงเนี่ยจะให้สีที่ชัดเจนกว่าแบบน้ำนะครับพอผสมเสร็จแล้วนะครับให้เราค่อยๆทยอยใส่ครับพอใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วนะครับทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ สำหรับวิธีการจัดใส่ถ้วยนะครับเราก็จะตักสาคูขึ้นมาก่อนนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยขนาดเจ็ดออนซ์นะครับใส่ลงไปหนึ่งกระบวยนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วเรามาคีบตัววุ้นกรอบครับ หลังจากนั้นก็จะใส่กะทิลงไปนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับเราก็จะคีบวุ้นกรอบตกแต่งลงไปอีกนิดนึงครับประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาลงไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็พร้อมจำหน่ายได้เลยครับแล้วเรามาชิมกันเลยนะครับหอมกลิ่นกะทิแล้วก็ใบเตยมากครับมาลองชิมตัวสาคูกันก่อนเลยนะครับ อืมตัวสาคูนิ่มมากครับแล้วก็ไม่แข็งเป็นไตด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นตัววุ้นนะครับนี่ อืม ตัววุ้นเวลาเรากัดลงไปเนี่ยกลิ่นใบเตยตีขึ้นมาเลยครับแล้วก็กรอบกำลังดีครับไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่แข็งเกินไปครับกำลังดีครับแล้วยิ่งกินคู่กันกับน้ำกะทิสูตรนี้นะอร่อยมากครับ
สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบหกบาทห้าสิบแปดสตางค์ครับและก็ต้นทุนสำหรับหนึ่งถ้วยนะครับจะอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ครับ
ส่วนใครที่อยากเอาไปทำขาย อยากมีรูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์ เราก็จะโพสต์รูปไว้ให้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ได้ฟรีเลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปก็ขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
ส่วนใครอยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา คอร์สห่อหมกลาวา คอร์สน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวแห้ง และคอร์สที่ขายดีมากๆ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วบอกว่าขายดีทุกคนเลย นั่นก็คือคอร์สชาชงสิบชนิดค่ะ เพราะว่าชาชงของเรา มันจะออกหนืดๆนะคะ เหมือนกับเจ้าดังที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจคอร์สไหน ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ